ยังไม่จบ ยังเล่นไม่จบ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็อย่างที่เห็นยังไม่จบนะครับ ยังไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่ายังสอนไม่จบ นะว่า วันนี้เนี่ยจะสอนไม่ใช่สอนไพ่นะครับ เป็นการสับเปลี่ยนเงิน แต่รอบนี้สังเกตไหม ต่างจากคราวที่แล้วยังไง อ่า ภาพมันไม่เหมือนกัน อ่ามีชุดที่เหมือนกันอยู่ นะครับ แบบนี้ถ้าเราเอามาสับเปลี่ยนกันเนี่ย จะจัดได้กี่วิธี นะครับวันนี้เป็นเรื่องของวันนี้นะครับ เรื่องใหม่ อาจจะไม่ใหม่เพราะว่าเคยเรียนไปแล้วนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า หลักการนับเบื้องต้นแหละแต่ว่ารอบนี้เป็นการสับเปลี่ยนเชิงเส้นแบบไม่แตกต่างกันทั้งหมดดูอีกทีนะครับคราวที่แล้วเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยแต่รอบนี้เนี่ยมีชุดที่เหมือนกันมั่งสองอันมั่งสามอันมั่งสองอันมั่งนะครับทำยังไง นะครับก็ มาดูกันนะครับวันนี้ อ่ะ นะครับการสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดคราวที่แล้วแตกต่างกันทั้งหมด อันนี้ใช้คำว่าไม่แตกต่างกันทั้งหมดแสดงว่า อาจจะมีบางส่วนที่ซ้ำกัน ไม่จำเป็นต้องทุกอันนะไม่จำเป็นทุกว่าต้องทุกอันต้องต้องซ้ำกันอาจจะมีบางอันที่หยุดมีอันเดียวก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ใช้สูตรนี้ในการคิดก็ได้ นะครับ สูตรก็จะมีอยู่ว่า n fact ส่วนด้วย n หนึ่ง fact n สอง fact n ไปเรื่อยๆจนถึง nk fact นะ nk เนี่ย ก็โดนัทแต่ถ้า mk ก็สุกี้นะ พูดทำไมไม่รู้นะ อ่ะไปต่อนะครับ n คืออะไรล่ะ n คือจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่มอย่างเนี้ยนะครับก็คือ อันนี้กลุ่มนี้มีสองอัน สีเขียวนี่มีสองอัน ไอ ใบเปลี่ยนสีเนี่ย มีสาม สามอัน นะแล้วก็ เปลี่ยนทิศเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยนะสีฟ้าเนี่ย มีสองอัน นะครับ สีเหลืองมีอันเดียวอย่างเงี้ยนะครับคืออันนี้คือจำนวน n ในแต่ละกลุ่ม นะครับแต่ว่า k คืออะไรก็คือจำนวนสิ่งจำนวนกลุ่มของสิ่งของ ก็อย่างนี้อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มสีเขียว นะกลุ่มเปลี่ยนสีกลุ่มที่สอง อันนี้กลุ่มสีน้ำเงินกลุ่มที่สาม กลุ่มสีเหลืองกลุ่มที่สี่แสดงว่าในที่นี้ก็คือมีทั้งหมด k ก็คือเป็นเลขสี่ งั้นก็คูณไปเรื่อยๆจนถึง k นะครับ อ่ะมาดูวิธีการทำดีกว่า นะครับ อ่า หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่ สี่ ใหญ่ มองไม่เห็นอะไรเลย ปิดไว้ก่อนตาบวมแล้ว อัดตอนกลางคืนตลอด หาจำนวนวิธีจัดตัวอักษรจากคำว่า mathematics นะครับ ทีเดียวพอนะ ตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ต่อไปนี้ โดยที่ตัวอักษร ก็มีเงื่อนไขอยู่สองข้อนะ อันแรกก็คือตัวอักษรอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ ถ้าอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ก็สบาย นะ ก็ยังไงล่ะ มันก็เป็น อ่า ไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก แต่ว่ามีตัวที่ซ้ำกันนะครับ ก็ดูเช็คนิดนึง มีอะไรบ้างที่มันซ้ำกัน อันในที่นี้ก็คือมีตัวที่ไม่ซ้ำเนี่ย มีอย่างละหนึ่งตัวก็คือตัว H E I C S S นะครับ ไม่รู้ออกเสียงเสียงถูกหรือเปล่านะ ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ M มีสองตัว A มีสองตัว แล้วก็ T มีสองตัว นะครับ คราวนี้ทำไงต่อ ก็ใช้สูตร เหมือนลูกจะตื่น ไม่รู้ลูกตื่นนอนป่ะนะอ่ะทั้งหมดเนี่ยมีสิบตัวนะมีสิบตัว ทั้งหมดมีสิบตัว ก็ เวลาใช้เนี่ยไอตัวด้านบนเนี่ยต้องใช้ตัวทั้งหมดแทนค่าในสูตรนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยเอ้าไม่ใช่สิบตัว ขอโทษนะครับ ตอนแรกเนี่ยครูเขียน mathematics ไม่มี s นะครับ แต่ว่า ในหนังสือมันมี s นะครับ มันต้องเป็นสิบเอ็ดตัว นะขอมาอัพนะครับ ลองนับดูก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัวนะตรงนี้ต้องเป็นสิบเอ็ดนะครับ อ่ะก็ต้องเป็นสิบเอ็ด fac นะครับ แล้วก็ ตัวที่ซ้ำกันก็เป็นสอง fac สอง fac สอง fac ตัวที่ไม่ซ้ำกันก็เป็นหนึ่ง fac หนึ่ง fac หนึ่ง fac ดังนั้น สรุปแล้วจริงๆหนึ่ง fac ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ อย่างนี้ครูเขียนให้ดูก่อน นะครับดังนั้นหนึ่ง fac มันก็ได้หนึ่งเหมือนเดิม ก็ไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ นะ ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด fac หารด้วยสอง fac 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 เนี่ย จะไม่เขียนเป็น fac ก็ได้เป็นสองอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่า เขียนสองคูณสองคูณสอง หรือจะเป็นสิบเอ็ด fac ส่วนด้วยแปดไปเลยก็ได้ นะแต่ว่าอันนี้ ทำไมครูไม่คิดต่อล่ะ เพราะสิบเอ็ด fac มันเยอะเยอะมากนะใครไม่เชื่อลองมาคิดดู นะครับ เอาละไปดูข้อต่อไป เป็นข้อย่อยต่อไปนะครับ อันเดิมแหละ แต่ว่าเปลี่ยนข้อย่อยตรงนี้ เพิ่มคำว่าขึ้นขึ้นต้นและลงท้ายด้วยอักษรเดียวกัน นะครับ ก็ไปดู จากโจทย์ตัวนี้ถ้าเราวาดเป็นภาพ เขากำหนดตัวหัวกับท้ายไว้ ว่าต้องเหมือนกัน คราวนี้ตัวที่เหมือนกันก็จะมีอะไร M มี A และมี T สามตัวเนี้ย ต้องอยู่ตรงนี้ นะครับ ดังนั้นมันเป็นได้สามรูปแบบ นะครับ ส่วน ตรงกลางล่ะ ตรงกลางมีอะไรบ้าง ก็เราเอาหัวกระท้ายไปแล้ว จาก สิบเอ็ด ลบไปหัวกระท้าย มันก็จะเหลือ เก้า ดังนั้นข้างบนจึงเป็น เก้า แฟก ส่วนด้านล่างเนี่ย ก็เอาหัวกระท้ายมันซ้ำเอาออกไปแล้ว จากที่ซ้ำสามตัวก็จะเหลือซ้ำแค่สองตัว ก็จะเป็นสองแฟกสองแฟก ดังนั้นก็จะกลายเป็น สาม แล้วก็เก้าแฟกหารด้วยสองแฟกสองแฟก ถามว่าเอามาบวกกันหรือมาคูณกัน อ่า หลายคนผิดตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้เฉลยก็คือต้องเอามาคูณกัน มันต่อเนื่องกันไหมล่ะ เออ มันยังทำอยู่ในกระบวนการเดียวกันอ่ะ แสดงว่ามันต่อเนื่องกันก็ต้องเอามาคูณกัน นะครับ ก็จะกลายเป็นคำตอบแบบนี้ อ่า เหมือนกันอันนี้เลขมันเยอะนะครับ ครูก็เลยติดค้างในรูปแบบนี้ ถ้าเลขไม่เยอะนักเรียนคิดหน่อย นะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวแบบฝึกหัดทั้งหมดต้องคิดทั้งหมดเลย เพราะสามารถคิดได้นะ เอาละไปดูต่อไป อันนี้ไม่ใช่หมากล้อมนะ นะครับ บังนิดนึง เป็นแผนผัง อันนี้เหมือนกับข้อสอบ โอเน็ตปีหนึ่งที่ครูเคยเห็น ไปแอบดูไม่ใช่ไปแอบดู ไปคุมสอบแล้วครูก็เห็น ตอนแรกก็งงเฮ้ยทำยังไง นะครับ มาดูกัน แผนผังการเดินทางของถนนสายหนึ่งจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ โดยให้เราเดินทางเนี่ย จะขึ้นไปทางทิศเหนือได้อย่างเดียว อ่ะตัวทีทิศเหนือกับตะวันออกเท่านั้น เท่านั้นไม่ใช่เท่า E นั้นนะ เท่านั้น นะ เบอร์เบอร์นะ เขียนผิดไปเยอะไง คือตัวทิศเหนือเนี่ยเป็นตัว N ส่วนทิศตะวันออกเป็นตัว E นะครับ แผนผังเมืองโดยปกติแล้วนะ ต่างประเทศก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนประเทศไทยจะเป็นแบบนี้พออาจจะ ละไว้ในในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะ คราวนี้ จากจุด A ไปยังจุด B เนี่ย ถามว่ามีกี่เส้นทาง นะครับ วิธีการทำก็เช็คดูว่า เราขึ้นทาง เราเดินทางไปยัง A ไป B เนี่ย ได้กี่รูปแบบ ก็ดูว่าขึ้นไปทางทิศเหนือกี่ครั้ง อ่ะ ขึ้นไปทางทิศเหนือสี่ครั้ง ไปทางทิศตะวันออก นะสี่ครั้ง นะครับ ก็จะถึง คราวนี้ ถ้าเราเขียนเป็นตัวอักษรก็คือ N สี่ ตัว E สี่ตัว หมายความว่าไง จริงๆแล้วเราสามารถเรียงสับเปลี่ยนก็ได้ ขึ้นไป N ครั้งหนึ่ง E ครั้งหนึ่ง N ครั้งหนึ่ง E ครั้งหนึ่ง เห็นไหม ก็คือขอให้มันขึ้นเหนือสี่ครั้ง ตอนออกสี่ครั้ง มันก็เลยกลายเป็นสามารถประยุกต์ใช้ อ่า เกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยนได้ นะครับ อันนี้เป็นเรียงสับเปลี่ยนกรณีที่มันซ้ำกัน นะครับ ก็ใช้สูตรเลย นะครับ อ่ะคราวนี้มันมีกี่ตัวล่ะมีทั้งหมดแปดตัวดังนั้นตัวข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นแปด fac นะครับส่วนด้วยอะไร ข้างล่างอย่างละสี่ก็กลายเป็นแปด fac ส่วนด้วยสี่ fac สี่ fac นะครับ เราก็เขียนกระจายอ่ะเวลาเราทำนะข้อคราวที่แล้ว <laughs> หมดอีกแล้วนะ อ่าคราวที่แล้วเนี่ย อ่า ไม่ได้คิดให้ดูเลยรอบนี้คิดให้ดูนิดนึงนะแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ fac นะครับอันนี้ก็สี่ fac เหมือนกันแล้วตัดได้ ส่วนสี่คูณสามคูณสองนะครับก็ตัดกับตัวพวกนี้สี่คูณสองเป็นแปดก็ตัดแปดทิ้ง สาม สอง หก ก็ตัดสองทิ้งก็เหลือสองคูณห้าเป็นสิบ สิบคูณเจ็ดเป็นเจ็ดสิบตอบเจ็ดสิบวิธีเสร็จแล้วนะในข้อนี้มันถามอยู่สองประเด็น นะครับ อันสุดท้าย นะอันสุดท้ายของอันละของวันละ นะครับ รอบนี้อาจจะซับซ้อนหน่อยก็คือการเดินทางจากจุด A ไป B นี่แหละแต่ว่า มีกี่เส้นทางที่จะผ่านจุด C แต่ไม่ผ่านจุด D เอาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับผ่านจุด C ไม่ผ่านจุด D นะครับก็กลายเป็น เซตทับซ้อนกันอ่า เคยสอนไปแล้ว ผ่านจุด C แต่ไม่เอาจุด D ดังนั้นวิธีการทำนะครับก็คือหาจุด C ทั้งหมดผ่านจุด C ทั้งหมดแล้วลบด้วย C ที่มันผ่าน D มันก็จะกลายเป็นจุด C อย่างเดียวฝั่งนี้ อ่าลืมระบายสีให้ดู C อย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้นะฝั่งอย่างเดียวไม่เอาตรงนี้เลยนะไม่เอาตรงกลาง A intersect เอ่อโทษที C intersect D ตรงนี้ไม่เอา นะก็ต้องหา C ก่อน เวลาหา C ก็ทำไง ก็ดูจาก A ไป C เนี่ยแล้วก็ไป B เนี่ย A ไป C เนี่ย มันแล้วก็ผ่านไป B เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้สรุปก็คือมันจะต้องขึ้นเหนือสามครั้ง ไปทางทิศตะวันออกสองครั้งถึงจะเจอ C นะก็เป็น N N อย่างนี้ R ส่วนจาก C ไป B ก็ขึ้นเหนือหนึ่ง ไป N หนึ่ง แล้วก็ E สอง นะครับ R ก็จะกลายเป็น ชุดนี้ มีกี่ตัวห้า fac ส่วนด้วยสาม fac สอง fac นะครับ ส่วนตัวนี้มีสามตัวก็กลายเป็นสาม fac ส่วนด้วย สอง fac ตัวนี้เท่านั้นที่เหมือนกัน หนึ่ง fac ไม่ต้องเขียนแล้วเป็นไงมันคิดมันทำต่อเนื่องไหมเดินแล้วหยุดไหม เออเดินแล้วต่อเนื่องเลยก็ต้องเอามาทำอะไร ก็ต้องเอามาคูณกัน นะครับ ได้เท่าไหร่สาม fac สาม fac ตัดกัน ตรงนี้เป็นสอง สอง สอง สี่ตัดไปสี่ทิ้งสามคูณสองเป็นหก หกคูณห้าเป็นสามสิบวิธี เสร็จแล้ว อันนี้คือ C ทั้งหมดต่อไปหาส่วนที่ผ่าน D ด้วย ก็ต้องเปลี่ยนตรงช่วงนี้นิดนึง นะครับ อ่า ขึ้นเหนือ ขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ เอาข้างนี้นะ อันนี้มันรวนแล้วนะครับ ดูตรงนี้จาก A ไป D เนี่ย นะครับ มันก็ N หนึ่งครั้ง E หนึ่งครั้ง อ่า จาก D ไป C เนี่ยก็ขึ้นเหนือ N สองครั้ง E หนึ่งครั้ง และจาก C ไป B เนี่ย ก็ อ่า N หนึ่งครั้ง E สองครั้ง ก็สรุปก็คือเป็นสอง fac นะตัวนี้ไม่มีอะไรซ้ำกันเลย ใช้สอง fac ได้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้ มีตัวซ้ำตัวหนึ่ง คือ N นะครับก็กลายเป็นสาม fac ส่วนด้วยสอง fac อันนี้ก็สาม fac ส่วนด้วยสอง fac แล้วจับกันมาคูณกันนั่นเอง อ่า นะครับ ก็สอง fac ตัดกับสอง fac นะครับ ก็จะเหลือสาม สอง หก นะ อ่ะสองก็ตัดกับสองตัวนี้ก็เหลือสามตัวเดียว สามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปดนั่นเอง สรุปมีกี่วิธีก็เอา C มาลบกับ C ส่วน ซี ดี ตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็นสามสิบลบสิบแปด ได้สิบสองวิธี นะครับ ยากไหม อาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็ จบและมีอยู่แค่นี้ นะครับ สุดท้ายนี้ก็ หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะ เล่นอูโน่ไปแล้วก็คิดถึงคณิตศาสตร์ไปนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์